ล่าสุดครับข่าวนี้แหละที่น่าสนใจนะครับ EDX ครับ Crypto Exchange นะครับ Go Live เรียบร้อยแล้วนะครับที่อเมริกา EDX คือใครครับ EDX คือ Exchange เจ้าใหม่ที่โดน back ด้วยใครครับ back ด้วยนี่เลยฮะ Fidelity นะครับ Fidelity นั่นเองนะฮะ Fidelity เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของ Exchange EDX นะ แล้วก็มีCitadel ด้วยนะก็เช่นเดียวกันก็มีหลายคนนะที่อยู่เบื้องหลังนะฮะก็เป็นผู้สนับสนุนเป็นนายทุนให้ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นจะพูดว่า EDX เป็น Exchange ของไอ้ Fidelity เนี่ยก็ไม่ผิดนักนะก็ประมาณนั้นนะก็ ประกาศเรียบร้อยนะเปิดตัวคือไม่แยแสกระแสของ SEC เลยนะที่บอกว่าเฮ้ย Exchange เนี่ยคุณต้องมา compliance คุณต้องมานู่นนี่นั่นนะCoinbase ก็โดน Binance US ก็โดนนะนี่ไม่สนใจนะครับเปิด EDX แล้วล่าสุดครับก็เปิดขายไปกี่เหรียญแล้ววะเนี่ย 4-5 เหรียญแล้วนะก็มี Bitcoin มี Ether มี Litecoin แล้วก็มีBitcoin Cash นะ4เหรียญก่อนนะครับ EDX เปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเหรียญอื่นตามนะประกาศเรียบร้อยก็ มันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับเป็นการท้าทายอะท้าทายกลต.สหรัฐนะฮะแล้วไอ้ข่าวแบบนี้มันทำให้ Bitcoin มันพุ่งปูดปาดปูดปาดไงนะที่เพื่อนๆถามว่าทำไมมันพุ่งปี๊ดปี๊ดเยอะจังนะก็เนี่ยข่าวแบบนี้มันมาไม่หยุดเลยนะเป็นรายชั่วโมงเลยนะคือตอนนี้เราจะเห็นเจ้าใหม่เนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามา apply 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 นะฮะขาหนึ่งเนี่ยคือไอ้ Fidelity เนี่ยเตรียมจะไป apply ไอ้ Spot Bitcoin ETF แล้วก็ BlackRock ก็มาด้วยนะแล้วยังไม่พอเนี่ยไอ้ Fidelity เนี่ยเตรียมทำ Exchange เองอีกนะครับกองทุนที่ระดับใหญ่ขนาดนี้ระดับใหญ่อันดับ3ของโลกอ่ะ Fidelity BlackRock อันดับ1ของโลกเข้ามาในวงการใครจะไม่สะเทือนนะฮะมันก็ต้องสะเทือนอยู่แล้วนะครับตังมีโคตรเยอะนะครับ9 trillion อ่ะ <laughs> มากกว่าประเทศหลายๆประเทศอีกนะตังนี้มันถือโคตรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินทุนมหาศาลเยอะมากนะครับแต่ก็ไม่รู้เขาจะเจียดมาลงเท่าไหร่แต่ว่าตังมันเยอะนะมันก็เจียดมาได้พอสมควรซึ่ง น่าสนใจนะ BlackRock เข้ามาแล้วคนอื่นก็เลยตอนนี้ก็เลยตามเข้ามากันใหญ่ทำให้ตลาด Bitcoin ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะกาวนิดนึงนะ อ่ะนอกเหนือจากนี้เนี่ยinvestment firm นะครับเนี่ย investment firm Valkyrie Fund นะ Valkyrie เนี่ย ก็ยื่น Spot Bitcoin ETF เช่นเดียวกัน อันนี้ล่าสุดนะเมื่อตอน 2:50 น.ที่ผ่านมา อยากจะบอกว่าก็ เยอะมากเลยสงสัยได้อ่านอีกเยอะแน่นอนนะเพราะว่า BlackRock มาแล้วเนี่ยคนอื่นก็อยากจะยื่นบ้างกูก็อยากจะมี Spot Bitcoin ETF บ้างนะตอนนี้คือ Gary Gensler ฮะเตรียมพิจารณางานเข้าเต็มเลยนะต้องพิจารณา ETF กันตลอดเวลานะฮะแล้วก็ไม่รู้จะ reject หรือเปล่าก็อยากให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกัน